เอาสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านเด่นเจริญยนต์เด้อ วันนี้มีครบชุดครับ รถไถเดินตามเป็น E95 RT 90 90 นะครับ RT 90 ตัวนี้เครื่องเดิมครับ เก็บซีซันใหม่ มาเริ่มกันกับ E95 ครับ เครื่องคูโบต้า E แท้นะครับผม 95 นะครับผม ET 95 ครับผมโครงช้างเหล็กครับ KD 29R รุ่นนี้ พร้อมสาลี่ สาลี่ก็สภาพ พอใช้ครับ มีล้อเหล็กอุปกรณ์ล้อเหล็กคาดผานทั้งสองคันนะครับ ครบนะครับผมครบชุดเลย พร้อมใช้งานเลย ล้อเหล็กล้อยางคาดผานสาลี่ลากพ่วงนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น RT นะครับผม RT 90 RT 90 โครงลิงไอทะเลทองซูเปอร์124นะครับ รุ่นนี้รุ่นใหม่ของเขา ตัวนี้ซูเปอร์124ครับผมสาลี่ก็สวยอยู่ครับตัวนี้ ครับผมล้อเหล็กก็ยังหนาๆครับผมเครื่องนิ่มนะครับผมตัวนี้ ตัวนั้นเครื่องพอใช้ครับ ตัวนี้เปิดที่ ราคาจับต้องได้ทั้ง 2 ตัวนะครับผมสนใจสอบถามได้นะครับผมจัดส่งได้ทั่วประเทศครับเก็บเงินปลายทางได้เลย จะใกล้หรือจะไกล add ไลน์คุยกันได้ครับผมร้านเด่นเจริญยนต์ ตั้งอยู่อำเภอดงหลวงนะครับ จังหวัดมุกดาหารเด้อติดกับถนนใหญ่ พี่ๆท่านใดอยากได้ก็มาเลือกชมได้ครับผมหรือว่าจะมารับเอง ได้ครับ ถ้าพี่ๆดูมาจากในคลิปวิดีโอ YouTube นะครับผมมีส่วนลดทันที 1,000 บาทครับผม โดยที่ยังไม่ต้องต่อสักคำ ประมาณนี้นะ โอเคครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย